รหัสหก หก ห้า ทองสวรรค์ ทั้งสองตัวเลยค่ะ ทั้งชาติตระกูลแล้วก็ตัวเอก ไปกันได้ดีเลยแต่ไม่ได้มีอะไร เกิดขึ้นเลย เดินทางกัน ปวดหัวใส่กัน คือเป็นอะไรที่ มันไม่ไปไหนมาไหน แล้วก็ขอความช่วยเหลือจากสังคม ตัวสุดท้ายเป็นเลขห้าดินจักรวาลก็อยู่กับมูลนิธิ อยู่กับสมาคมต่างๆ ช่วยเหลือเจือจุนกันไป นะคะ ถ้าผู้หญิง ก็เปลี่ยนเป็นแปด ไม่ได้อะไรเลยจากสังคม ได้แต่เฮไปฮามา แต่ถ้าชายยังได้ เพราะเปลี่ยนเป็นสอง นะคะ ผู้ชายเปลี่ยนเป็นสอง เป็นแม่เฒ่า ผู้หญิงเป็นเป็นแปด เป็นชายเล็ก เป็นดินภูเขา นะคะ ก็ต้องเสริมค่ะ ไม่งั้นชีวิตเราก็ ไม่ ไม่มีสาระ อาจจะสงบ เพราะว่าไม่มีตัวป่วน อยู่กับพวกเดียวกัน อยู่กับคนเหมือนกัน อยู่ในมูลนิธิ อยู่ในสมาคมก็กินอยู่ อยู่อย่างนั้นแหละ วนๆเวียนเวียน ไม่ได้อะไร ก็เสริมบารมีด้วยธาตุไฟ สามเหลี่ยมสีแดง หายใจลึกๆ แล้วก็ผ่อนออกยาวๆ ก็จะช่วย ให้โรค ศีรษะและปอดดีขึ้น รวมทั้งภายในช่องท้องทั้งหมดเลย เลขห้าตัวนั้น เขาไม่รู้โรคอะไร ไม่รู้อยู่ตรงไหน แต่ปวดตรงนั้นจุกตรงนี้ อึดอัด เพราะว่า มันไม่มีตัวช่วย กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นั่ง กินแล้วก็ เดินทาง วนเวียนอยู่งั้นแหละ ชีวิตวนเหมือนอยู่ในอ่างเลย พายเรือในอ่าง พอเราเสริมไฟเราก็จะเกิดความกระตือรือร้น มีชื่อเสียง มีบารมี มีคนนับหน้าถือตา มีคน เอ่อ มากราบไหว้บูชา แล้วก็เอาเงินมาให้ นะคะ ไม้ถัดไม้ตัวนั้นน่ะเสริม ด้วยการ ต้นไม้สามกระถาง กระถางแรกอะ สีดอกไม้สีแดงกับสีขาว ไม้ประดิษฐ์ใบสีเขียว ตื่นมาปุ๊บต้องเห็นต้นไม้ต้นนี้แหละ แล้วเราก็จะ เออ หาเงิน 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 เงินมาก่อนนะ เรามีรายจ่าย เรามีค่าแต่ละพัดค่า ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ค่าเจ็บป่วย ค่ายา ค่าอาหาร สารพัดค่า แต่เราต้องไม่ ไม่ทำให้ตัวเองไร้ค่า ต้องมีคุณค่า ก็เพิ่มอาชีพเข้าไป ได้เงินมาก็เอาไปลงทุน นะคะ ตื่นมาก็ดื่มน้ำ ดื่มน้ำ น้ำวางไว้ก่อนนอน ให้มีอุณหภูมิห้องเดียวกัน ดื่มให้มากที่สุด แล้วก็ไปขับถ่ายออกไป ดีท็อกออกไป นะคะ แล้วก็ทุกครั้ง ที่นอนหลับตื่นมาต้องดื่มน้ำ ปกติถ้ายังตื่นอยู่ก็ต้องจิบน้ำทุกชั่วโมง อย่าขาดน้ำค่ะ ขาดน้ำเนี่ยเรายิ่งเป็นโรคไอ้หกหกเนี่ยแหละ โรคสมองศีรษะเนี่ย อัลไซเมอร์เลยนะ ลืม ฟอไปเลย แห้ง สมองแห้ง นะคะ และภายในช่องท้องก็ ไส้แห้ง ไม่มีเงินไส้แห้ง เป็นโรคถังแตก ก็เติมน้ำเข้าไป ด้วยการดื่ม ด้วยการทำธุรกิจ ไม่ยาก แต่ว่า ทองมันเยอะไป ก็คือ ให้เขาเยอะไป เหมือนกับ พร้อมใจ ที่จะ ช่วยเหลือคนอื่น แต่ไม่ช่วยเหลือตัวเอง มันบาปนะ เบียดเบียนตัวเองให้คนอื่นเนี่ยมันบาป เพราะว่า ความบาปคือความทุกข์ ต่อไปไม่มีใครเลี้ยงดูเรา แต่เรายังต้องเลี้ยงดูคนอื่นอยู่ มันไม่ใช่ นะคะ ห่วงคนอื่นมากไป ไม่ห่วงตัวเอง ต้องห่วงตัวเองค่ะ ร่างกายเราคือเจ้ากรรมนายเวรที่แท้จริงนะ ถามหาเจ้ากรรมนายเวรคือร่างกายนี่แหละ ต้องหาให้กิน คันก็ต้องหายาทาให้หายคัน ปวดหัวตัวร้อนท้องเสียท้องผูก ต้องหาให้กิน ต้องหายามารักษาสารพัดอะ จะมารอมูลนิธิช่วยมารอ คนช่วยไม่ได้ เราต้องช่วยตัวเองค่ะ นะคะ ต้องมีอาชีพ ต้องมีเงิน แล้วก็ ต้องมีอำนาจมีบารมี มีศักดิ์ศรี กินไม่ได้แต่เทศักดิ์ศรีนี่ นะคะ ต้องมีค่ะ การให้คนอื่นเป็นสิ่งที่ดี แต่ให้โดยที่เขาไม่รู้บุญคุณเนี่ย มันสูญเปล่า เหมือนตักน้ำรดหัวตอ หัวตอก็ผุไปผุไป แล้วก็ยังลดอยู่นั่นแหละ ไม่งอกไม่เงยไม่งามอะไรขึ้นมาเลย ต้องเพิ่มนะคะ เพิ่มง่ายๆ ไม่ต้องถามใคร ถ้าไม่เข้าใจก็ถามอาจารย์นี่แหละ นะคะ อาจารย์จะบอกให้ ถามมาค่ะ เพราะว่า มันไม่ใช่เรื่องยากลำบากเลย มันเป็นเรื่องธรรมชาติธรรมชาติ สิ่งที่อาจารย์แนะนำให้คุณทำเนี่ย มันทำได้ตรงไหนก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้ แล้วโดยไม่ต้องไปอาศัยจมูกคนอื่นหายใจ ไม่ต้องไปอาศัยแรงช่วยจากคนอื่น ทำนิดๆหน่อยๆ แต่มันคุณค่ามหาศาล ทำให้สุขภาพจิตและก็สุขภาพใจเราดี ร่างกายเราก็ดีนะคะ ไม่งั้นคุณก็ไม่รู้ป่วยเป็นอะไร ป่วยเพราะมันซ้ำซากจำเจ มันไม่มีอะไรใหม่ ไม่พัฒนานั่นเอง พอเรามีเงินเราจะพัฒนาค่ะ จะกินดีขึ้น จะแต่งตัวดีขึ้น ออกไปดูคนอื่นเขาทำกิน ถ้าเราไม่ออกไปจากบ้านเราจะไม่เห็นหลังคาบ้านของตัวเอง เราก็นึกว่าโอ้ปลอดภัย ไม่ได้รู้ว่ามันมีรูโหว่ มันผิดปกติอะไรเงี้ย ไม่รู้ต้องออกไปนะคะ คุณออกไปก็ไม่ได้ดู ไม่ได้หันกลับมาดูตัวเองเลย ออกไปก็ช่วยเขารับใช้เขา ไปหาคนที่เขาเดือดร้อน ช่วยเขาหายเดือดร้อน แต่ตัวเองเดือดร้อนไง ตัวเองไม่มีเงินเนี่ย ไม่มีธุรกิจ ไม่มีชื่อเสียง ไม่มีอำนาจ ต้องเพิ่มนะคะ